กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบพ้อกับช่องสาวๆ in Sweden ยามมาโชว์ไห้โชว์แซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ ย่างเสือร้องไห้งักๆ นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า หรือว่าย่างน้ำตกเสือฮ้องไห้นี่เองนะจ๊ะเนาะทุกคน เนื้อติดมันแซ่บๆ นะจ๊ะเนาะ ครึ่งกิโลเข่งๆ นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มาเบิ่งกันเนาะจ๊ะเนาะว่าสาวเหลือน้อยสิกินหมดหรือเปล่า กะถ้ากินบ่หมดก็อย่าว่ากันนะจ๊ะเนาะ ถ้ากินหมดก็ดีใจกับสาวเหลือน้อยเด้อนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มาจ้า เว้าหลายก็ห่าง มากินไปนำแซ่บๆ นัวๆ ไปนำกันนะจ๊ะเนาะทุกคน กับน้ำจิ้มขมๆ อีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋า น้ำลายไหลเนาะจ๊ะเนาะ มา มาแซ่บมานัวนำกันจ้ะพี่น้อง นะ เนื้อย่างบ่ค่อยสุกปานใดจ้ะ แซ่บเลย แอบเหนียวหน่อยนึงจ้ะพี่น้องจ๋า ก็กินได้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย เนี่ย ผักก็บ่มีหยังมากมายนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ ผักของมื้อวานจ้ะ คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ อีกแล้ว เนื้อเสือ แซ่บพะนะพะนะทุกคนจ้ะ โอ้ ตอนนี้ โอ้ ติดมัน ต้องแซ่บ โอ้ย มาเด้อจ้ะทุกคนจ้า ตูดเข้ามานะจ๊ะเนาะ โอ้ย ติดมือ โอ้ แอบเหนียวหน่อยหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ หั่นตอนหนาโพด มาเด้อจ้ะทุกคน โอ้ หนาๆ บางๆ มันๆ เยิ้มๆ หยดติ๋งเลยจ้ะทุกคนจ๋า ประมาณ โอเคจ้ะทุกคนจ้ะ กราบขอบบุญขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ เหลือไว้ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ น้อง เป็นมันหมดเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ มันหลายก็บ่ดีนะจ๊ะเนาะ อิ่มเร็วจ้ะทุกคน ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ขอบบุญและขอบคุณมากๆ เลยนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ สวัสดีนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้า